เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์สินค้าที่โด่งดังมากๆ และใครๆต้องพูดถึง สำหรับแบรนด์ออร่ามีที่บริหารงานโดย ผู้บริหารหัวเรือใหญ่แห่งออร่ามี อย่างคุณฝน วิรันพัชร ชินภัคธนัชศิริ และคุณอภิเศรษฐ์ ชินภัคธนัชศิริ ล่าสุดเข้าร่วมงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที เอช บี เอ สองพันยี่สิบสาม Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม อายุน้อยร้อยล้าน วินวิน พี อาร์ พลัส ซึ่งเข้ารับรางวัลในสาขา Best Quality Business of Skincare รางวัลนี้ถือเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจในการทำสินค้า และพัฒนาสินค้าให้ออกมาดีขึ้น ตอบสนองความต้องการของตลาดและผู้บริโภค
ตัวกับสื่อมวลชนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วิรันพัชร ชินภัคธนัชศิริค่ะ ผู้บริหารบริษัทออร่ามีจำกัดค่ะ
ค่ะวันนี้เข้ารับรางวัลมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะ รายการอายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็วินวิน พี อาร์ พัทนะคะ ที่เชิญมาร่วมงานในวันนี้ก็รางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาสินค้าเราขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตอบโจทย์และตอบสนองกับปัญหาของลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะพูดถึงออร่ามีบ้างดีกว่าในปีนี้และปีหน้าทีนี้ก็มีอะไรใหม่ๆออกมาให้เราเห็นเนอะปีหน้าเรามีแผนอะไรที่จะแบบว่าพัฒนาขึ้นไปอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อาตอนนี้นะคะฝนก็ได้ร่วมกับพี่บอยปกรณ์นะคะมาเป็น co-ซี อี โอ ของออร่ามีอีกท่านหนึ่งนะคะสำหรับครีมเคลียร์ฝ้าของพี่บอยนะคะเป็นสินค้าตัวใหม่ที่เป็น hero product ซึ่งมันก็ launch ออกมาเมื่อตอนปลายปีก็คือช่วงนี้นะคะแล้วก็ปีหน้าเราก็จะลุยกับโปรเจกต์นี้กันอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะแล้ว
ก็อาจจะเห็นตามสื่อต่างๆเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะในในเรื่องของการตลาดเราจะมีการวางตลาดของเราไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้เราก็รุกทั้งตลาดออนไลน์และก็ออฟไลน์นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเรากำลังขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
โอเคแน่นอนเขาก็ต้องมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเสมอเนาะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของเอ่อนอกจากนี้แล้วเรามีการแบบว่าส่งออกอะไรไปต่างประเทศอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังมีเริ่มกันขยายไปค่ะก็จะมีต่างประเทศก็จะมีกัมพูชานะคะแล้วก็พม่าขอโทษค่ะเมียนมาค่ะแล้วก็ลาวค่ะที่ที่เป็นลูกค้าหลักๆของเราอยู่ในตอนนี้ค่ะ
คือตัวชูโรงของออร่ามีเลยคืออะไรคะ
ค่ะตอนนี้ถ้าเป็น hero product ของเราเลยก็คือครีมออร่ามีออเมีย Beauty Face Cream เป็นครีมที่ฝนกับพี่บอยปกรณ์ร่วมกันพัฒนาสูตรขึ้นมาเราคิดค้นสูตรนี้พัฒนาขึ้นมาสองปีแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งจะ success แล้วก็ออกมาให้กับพี่ๆแฟนๆออร่ามีได้ใช้กันค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่สนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าต้องการติดต่อเอ่อตัวผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะสามารถติดต่อผ่านทางช่องทางไหนหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจสินค้าของออร่ามีใช่ไหมคะก็สามารถสั่งซื้อออร่ามีผ่านทางตัวแทนจำหน่ายของออร่ามีทั่วประเทศหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้ที่ เอ เอ็ม ห้าหก ค่ะบริษัทออร่ามีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่าย
ค่ะขอบคุณค่ะ